Hello PackTalk.
สวัสดีครับ ผมจินจาก Cardo System Thailand นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเชื่อมต่อโทรศัพท์เข้ากับรถ Vespa GTS สามร้อย คันนี้นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันของ Vespa ซึ่งจะช่วยให้คุณควบคุมการทำงานได้ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Navigation การฟังเพลง และโทรศัพท์มือถือนะครับ และยังสามารถเชื่อมต่อกับ Cardo PackTalk Edge ได้อีกด้วยนะครับ ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานไปอีกระดับนะครับ ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราจะทำการเชื่อมต่อ Cardo PackTalk Edge นะครับ เข้ากับโทรศัพท์มือถือก่อนนะครับ เริ่มด้วยการเปิดเครื่องนะครับ Cardo PackTalk Edge ก่อนนะครับ แล้วก็กดปุ่มข้างล่างนะครับ จนกว่าจะขึ้นไฟสีแดงและสีน้ำเงินสลับกันนะครับ คราวนี้มาที่โทรศัพท์เปิดการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ PackTalk Edge นะครับ กดเชื่อมต่อได้เลย โอเคนะครับ ตอนนี้ PackTalk Edge เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปมาดูที่หน้าจอ ที เอฟ ที ของรถนะครับ ตรงนี้จะมีคันโยกนะครับ อยู่ที่ซ้ายมือนะครับ อันนี้ให้เลื่อนมาที่คำว่า setting หลังจากเข้ามาที่ setting แล้วนะครับ เข้าไปเลือกที่ configuration นะครับ เลื่อนลงมาแล้วก็กดเข้าไป หลังจากนั้นมาเลือกที่ pairing configuration นะครับ เลือกที่ pairing request นะครับ ตอนนี้หน้าจอขึ้นแล้วนะครับว่าพร้อมที่จะเชื่อมต่อนะครับ เรามาที่จอโทรศัพท์มือถือนะครับ ดูที่บลูทูธของเรานะครับ ตอนนี้เชื่อมต่อแล้วนะครับ เราจะมีรูปโทรศัพท์ขึ้นที่หน้าจอตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เข้ามาที่แอปพลิเคชัน Vespa กดตรงเครื่องหมายตรงนี้ครับ เพื่อเป็นการ sync ข้อมูลนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ กด Connect ได้เลยนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ จะมีการเชื่อมต่อขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราจะใช้ระบบ Navigator นะครับ ให้เข้ามาที่เมนูตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นตัว จี พี เอส มาแล้วนะครับ กด Go เลย ตอนนี้นะครับ หน้าจอ Navigation นะครับ จะไม่ขึ้นที่หน้าจอรถนะครับ เราจะต้องทำการเลื่อนจอยสติ๊กนะครับ ไปทางขวานะครับ ตอนนี้ระบบ Navigation จะแสดงที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วครับ ครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการควบคุมเพลงนะครับ ผ่านเจ้า Vespa คันนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงครับ ไปดูกันเลยครับ การเล่นเพลงนะครับ ให้กดจอยสติ๊กลงไปหนึ่งครั้งนะครับ เป็นการเล่นเพลงนะครับ แบบนี้นะครับ ครับ ต่อไปเป็นการลดเสียงนะครับ โยกจอยสติ๊กลงนะครับ เป็นการลดเสียงนะครับ ดูนะครับ การเพิ่มเสียงนะครับ โยกจอยสติ๊กขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มเสียงนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการ ข้ามเพลงไปเพลงหน้านะครับ ให้โยกจอยสติ๊กไปฝั่งขวามือนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ ถ้าจะย้อนกลับนะครับ ให้โยกจอยสติ๊กไปฝั่งซ้ายมือหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าจะหยุดเพลงนะครับ ให้กดจอยสติ๊กลงไปหนึ่งครั้งนะครับ เป็นการหยุดเพลงนะครับ ครับต่อไปนะครับจะเป็นการควบคุมเพลงนะครับ ผ่านเจ้า Cardo PackTalk Edge ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ การควบคุมเพลงนะครับผ่าน Cardo นะครับ โดยสามารถใช้คำสั่งเสียงได้เลยนะครับ ถ้าจะเปิดเพลงนะครับให้พูดว่า Hey Cardo music on
Music on.
ถ้าจะเพิ่มเสียงนะครับ ให้พูดว่า Hey Cardo volume up ถ้าต้องการลดเสียงนะครับ ให้พูดว่า Hey Cardo volume down ต่อไปนะครับ ถ้าจะเป็นการเปลี่ยนเพลงนะครับ ให้พูดว่า Hey Cardo next track ถ้าจะกลับไปเพลงก่อนนี้นะครับ ให้พูดว่า Hey Cardo previous track ครับ ถ้าต้องการหยุดเพลงนะครับ ให้พูดว่า Hey Cardo music off
Music off.
ต่อไปเป็นการรับโทรศัพท์นะครับ เวลามีคนโทรเข้ามานะครับ ครับ ถ้าจะรับโทรศัพท์นะครับ ให้กดจอยสติ๊กลงไปหนึ่งครั้งนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าจะวางโทรศัพท์นะครับ ให้เลื่อนจอยสติ๊กไปฝั่งซ้ายค้างไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ครับ ต่อไปเป็นการรับโทรศัพท์โดยใช้ Cardo นะครับ Answer แค่นี้เองครับ แค่พูดว่า answer นะครับ ก็เป็นการรับโทรศัพท์ได้แล้วครับ ถ้าจะวางโทรศัพท์นะครับ ให้พูดว่า Hey Cardo end call เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์เข้ากับ Vespa จี ที เอส สามร้อย คันนี้ และยังสามารถเพิ่มเติมฟังก์ชันด้วย Cardo PackTalk Edge ทำให้การขับขี่ Vespa ง่ายและสนุกยิ่งขึ้น อยากให้คุณได้ลองสัมผัสครับ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Cardo System Thailand หรือตัวแทนจำหน่าย Vespa ทั่วประเทศ สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ